การยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วยนวัตกรรมการนิเทศทางไกล โรงเรียนบ้านดงใหญ่ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2457 เปิดทำการเรียนการสอนใน 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษาถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 111 คน เป็นชาย 85 คน เป็นหญิง 53 คน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูประจำการจำนวน 8 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 6 คน บริหารงานโดย นายอดุลศักดิ์ พักหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงใหญ่ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านดงใหญ่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมการ ขั้นที่ 2 การสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 3 การพัฒนาครู ขั้นที่ 4 ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย ขั้นที่ 5 สร้างเกณฑ์การเรียนการสอน การวัดและการประเมินผลของโรงเรียน ขั้นที่ 6 สร้างขวัญกำลังใจ ยกย่อง ให้คำชมเชยนักเรียน ขั้นที่ 7 รายงานผลการจัดการเรียนการสอนให้หน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครองและชุมชน ขั้นที่ 8 สะท้อนผลและปรับปรุงพัฒนา 1. ขั้นเตรียมการ สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์การรับสัญญาณ 2. ถอดบทเรียนจากการเรียนรู้ที่ผ่านมา 3. กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียน 2. สร้างความตระหนักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มีการประชุมครูผู้ปกครองและนักเรียน 3. การพัฒนาครู ครูสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน 4. ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย การสอนแบบ On Hand On Demand On Air ออนไลน์ และการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Line Facebook Live Google Meet Zoom Meeting และคอมพิวเตอร์ CAI 5. สร้างเกณฑ์การเรียนการสอน การประเมินผลของโรงเรียน ด้วยวิธีการตรวจการส่งงานของนักเรียน การตรวจใบงาน เวลาเรียน ผลงานนักเรียน คลิปวิดีโอการเรียน โครงงานของนักเรียน ประเมินร่วมกับผู้ปกครองและออกตรวจเยี่ยมการเรียนที่บ้านของนักเรียน 6. การสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องให้คำชมเชยนักเรียน มอบเกียรติบัตร มอบรางวัล 7. รายงานผลการจัดการเรียนการสอนให้หน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครองและชุมชน 8. สะท้อนผล ปรับปรุงและพัฒนา จากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนมีการจัดการเรียนรูปแบบใหม่ ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ผู้ปกครองเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เป็นอย่างดี ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามการยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วยนวัตกรรมการนิเทศทางไกล